โอมาติโมเย ซาเลโน
คือจังภาพเหล่านี้เคยเกิดขึ้น
สวัสดีครับ
แต่ก็จำบ่ได้ว่า
อ่าเรา
อยู่ในความทรงจำ
นั่นเป็นบ้านดิน แล้วเราก็ใส่ธงมนต์ ที่จะมีสีเหลืองน้ำเงิน แดงขาวเขียวขาวนะฮะ บูชามาจากคติละวัน ศูนย์ทิเบตศึกษาแล้วก็ไปอบรมเงินโดมา ทีนี้เราก็ได้ซาบซึ้งนะครับ ก็เลยมีความคิดว่าอยากจะทำตรงนี้ครับ บริเวณนี้ เอาไว้ทำพิธี ซู นะเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับ สรรพสิ่ง กับผู้ที่จากไปนะครับ ที่ได้ร่ำเรียนมา ก็จะถือเป็นโอกาสทำเป็นการปฏิบัติบูชา ให้กับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของเราด้วยทำคุรุนะฮะที่ท่านอาจารย์ รองศาสตราจารย์ดรกฤษดาวันได้กับอาจารย์เหยินเต็นได้สอนพวกเรา อย่างน้อยเราก็จะได้รู้สึกว่าได้ทำตามแนวที่ท่าน ได้ ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้และให้เราฝึกปฏิบัติ ตรงนี้ก็จะเป็นพิธีสู
เมตรุติ ชู นักโป ชิชิมามันโซ ฮา
บันทึกข้อมูลวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ พวกเราดำเนินการทำ สถานที่ เพื่อ จะได้ ทำพิธีซูครับ เป็นการอุทิศ ส่วนบุญส่วนกุศลให้กับ ผู้จากไป ตามที่พวกเราได้ร่ำเรียนมาจากกฐิรวัน โดยมีท่านอาจารย์เกซังและอาจารย์เจนเต็นได้สอนในหลักสูตรเงินโด แม่จำไม่ได้ไหมนะ งูว่าหลวงปู่อย่างนี้ ฮะมันเป็นหลวงปู่เหรียญนี่ดิ
จำชื่อท่านมาได้แล้ว
ฮะจำชื่อเพิ่นมาได้หรอ พุทธเจ้าเพิ่นเขาบอกคือจำชื่อเพิ่นมาได้ ฮะ หลวงปู่หลวงปู่อยู่ทิเบตทุกตัวนี้ อันนี้ เคยเห็นหมดนะอันนี้
จ้ะ
นี่พระพุทธพระพุทธเจ้าเฮาอยู่พี่
จ้ะ
ด้านซ้ายเห็นไหมนี่
จ้ะ
อันนี้พระพุทธเจ้าแสงกระจ่าง
จ้ะ
เออพุทธวัชรยานทิเบตเรามีหลายพระพุทธเจ้าได้ไหม
สาธุบุญคำนำสู่ลูกผู้ข้าทุกผู้ทุกคน
ครับอันนี้แม่ชีถามบ่บ่เราบ่ค่อยรู้อันทางศาลาแล้วมันเป็นโซนหลวงปู่เหรียญหลวงปู่เทศเนาะ
จ้ะ
ทางนี้แล้วมันเป็นโซนสายทิเบตเนาะ
จ้ะ
เอา มื้อนี้อันเป็นสิปีใหม่ พรุ่งนี้เราก็จะมีพิธีซูครับ อ้าวแม่จับไว้วันนี้แม่จับคำไว้เด้อคำไว้จับไว้ท่าผม ได้วะได้บ่ฮอดบ่ เออจับไว้เด้อจับไว้เด้อแม่เด้อ จับไว้เด้อ
จ้ะ
ต่อกันนี้ก่อน
นะโพธิจิมะมะโสหากาเมตุติจุนะโพธิจิมะมะโสหากาเมตุติจุนะโพธิจิมะมะโสหา อากาเมตุติจุนะโพธิจิมะมะโสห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 า
บันทึกเช้าของวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ เป็นวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ คณะแม่ชี มีคุณแม่ชีคำหวาง แม่ชีพี่สาวสองท่านครับ คือแม่ชีตีบแม่ชีริน นะครับ พวกเราจะไปทำพิธีสู่ครับอุทิศบุญกุศลให้กับผู้จากไปและสรรพสิ่งตามแนวทางวัชรยานทิเบต ที่ทุ่งธรรมครับ
อากาเมตุติจุนะโพธิจิมะมะโสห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 ากาเมตุติจุ
ล็อกไป อืม
ยังไม่แล้วเข้ามาหา
นะโพธิจิมะมะโสหากาเมตุติจุนะโพธิจิมะมะโสหากาเมตุติจุนะโพธิจิมะมะโสหา
อืม
อากาเมตุติจุนะโพธิจิมะมะโสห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 า
เดี๋ยวนะ
อากาเมตุติจุนะโพธิจิมะมะโสหากาเมตุติจุนะโพธิจิ
อันนี้เข้าอย่างนี้ไหม
ข้าวกระยาศาสตร์
เข้ากายศาสตร์
อากาเมตุติจุ อาโพธิจิมะมะโสหากาเมตุติ
ใบเตยกับน้ำอ้อย
อืม
จุนะโพธิจิมะมะโสหากา
เตยสีเขียว
อืม
เมตุติจุนะโพธิจิมะมะโสหา
อืม โอมานี ไฟไหม้เลยไปใส่ตรงนั้น ใส่คอไป โอ
โอมาติ
มานีมู
เย
ที่ได้รับการเผานี้
ที่ได้รับการ
ทำให้กายแห่งจิตมีความพึงพอใจ
อากาเมตุติจุนะโพธิจิมะมะโสหากาเมตุติจุนะ
ให้กาย มีความพึงพอใจ
กลายเป็นขุมทรัพย์แห่งความสมบูรณ์
โพธิจิมะมะโสหากาเมตุติจุนะโพธิจิมะมะโสหา
กลายเป็นขุมทรัพย์แห่งความสมบูรณ์
อากาเมตุติจุนะโพธิจิมะมะโสหากาเมตุติจุนะโพธิจิมะมะโสหา
พูนสุข ที่นำความเพลิดเพลินมาสู่อายตนะทั้งหก
ที่นำความเพลิดเพลินมาสู่อายตนะทั้งหก
เมื่อพอใจแล้ว
เมื่อพอใจแล้ว
จึงไม่ต้องทะเลาะวิวาท
จึงไม่ต้องทะเลาะวิวาท
ขอจงใช้ประโยชน์จากกลิ่น
ขอจงใช้ประโยชน์จาก
และรสหอมหวาน ซึ่งเป็นประสบการณ์ความว่างด้วยเทอญ
ซึ่งเป็นประสบการณ์ความว่าง
เราจึงทำให้เขา ถึงแม้เขาจะเป็นศัตรูของเรา เราก็ทำให้เขา เพื่อให้ศัตรูของเรานั้น สามารถที่จะมาเข้าถึงสัมโพธิญาณเหมือนกันกับเรา นี่คือความ เมตตากรุณามิประมาณนะ
หาประมาณไม่ได้
ซึ่งเราก็จะทำใจยาก เพราะอะไร คนที่เป็นศัตรูเราจะทำใจยาก เรามีจะอยากคำปั้นตอกหน้ามันเป็นบ่ แต่ทีนี้ถ้าเราฝึกแล้วเนี่ยจิตใจของเรามันจะงดงามมาก มันมีความเมตตาอย่างมิประมาณ ซึ่งผมเพิ่งมาเข้าใจว่ามันมิประมาณ
อากา เม ตุติชุ นักโปชิชิมามันโส หา อากาเมตุติสุนะโพชิชิมามาโสหะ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  โอมติโมเย สาเลโล โอมติโม เย สาเล โล โอมาดิโมเยสาเลโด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  โอมาดิโมเยสาเลโดโอมาดิโมเยสาเลโดโอมาดิโมเยสาเลโดโอมาดิ
สมุเยทสุงเยลัมติตีตาตาสบาเอฟากลัมโซหาโซโมราตาเฮนเวนีตุมหุมมุเตมุเตมุรามุเตมุเยมุเยมุ รามุเยมุเทมุเทวโรมุเทมุนีเจโตเยสาคาโรทคันทิโรเวนีเวโลสุลาเวโรนะโหตะกะสุโตสุโตตุสุโตยะสเลสเลติสาเลยะสังเอสังเอสุสังเอยะมุราตาเฮนติเซตุมุงโหหาเอฟากลัมโซหาโซมุราตาเฮนเวนีตุมหุมมุเตมุเตมุรามุเตมุเยมุเยอารามุเยมุเทมุเทวโรมุเทมุนีเจโตเยสาคาโรทคันทิโตเวนีเวโลสุลาเวโรนะโหตะกะสุโตสุโต
ตีตาตาสะบะ
ดุสุโตยะสเลสเลติสาเลยะสังเอสังเอสุสังเอยะมุราทาเฮนติเซตุงมุงหาหาลุมดุมหูหูลำนำหูหูพีพี เจ้าพระพุทธเจ้าทั้งสามการผู้นำพาสัตว์โลกไปสู่การหลุดพ้นพระพุทธรูปคัมภีร์สถูปสิ่งแทนกายวาจาใจของพระองค์ พระโพธิสัตว์ทั้งสิบทิศดวงประทีปแห่งการตรัสรู้ข้าพเจ้าและเหล่าสรรพสัตว์ขอกราบประนมน้อมและยึดแก้วทั้งสี่เป็นสรณะ ครุผู้ประเสริฐต้นกำเนิดตีกายแห่งพระชินเจ้าพระพุทธเจ้าทั้งสามการผู้นำพาสัตว์โลกไปสู่การหลุดพ้นพระพุทธรูปคัมภีร์สถูปสิ่งแทนกายวาจาใจของพระองค์พระโพธิสัตว์ทั้งสิบทิศรวมปฏิเหตุแห่งการตรัสรู้ข้าพเจ้าและเหล่าสรรพสัตว์ขอกราบประนมน้อมและยึดแก้วทั้งสี่เป็นสรณะ ครุผู้ประเสริฐต้นกำเนิดตีกายแห่งพระชินเจ้าพระพุทธเจ้าทั้งสามการผู้นำพาสัตว์โลกไปสู่การหลุดพ้นพระพุทธรูปคัมภีร์สถูปสิ่งแทนกายวาจาใจของพระองค์พระโพธิสัตว์ทั้งสิบทิศดวงประทีปแห่งการตรัสรู้ข้าพเจ้าและเหล่าสรรพสัตว์ขอกราบประนมน้อมและยึดแก้วทั้งสี่เป็นสรณะครุผู้ประเสริฐต้นกำเนิดตีกายแห่งพระชินเจ้าพระพุทธเจ้าทั้งสามการ ผู้นำพาสัตว์โลกไปสู่การหลุดพ้นพระพุทธรูปคัมภีร์สถูปสิ่งแทนกายวาจาใจของพระองค์พระโพธิสัตว์ทั้งสิบทิศดวงประทีปแห่งการตรัสรู้
ดังพระพุทธเจ้าและพระโพธิสัตว์ทั้งหลายทรงเจริญโพธิจิตด้วยผลบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในสามกาลข้าพเจ้าขอเจริญโพธิจิตเพื่อสรรพสัตว์ทั้งหลายได้เข้าถึงพระสัมมาสัมโพธิญาณดังพระพุทธเจ้าพระโพธิสัตว์ทั้งหลายทรงทรงเจริญโพธิจิตด้วยผลบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในสามกาลข้าพเจ้าขอเจริญโพธิจิตเพื่อสรรพสัตว์ทั้งหลายได้เข้าถึงพระสัมมาสัมโพธิญาณ
สาธุ